สวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับที่พี่น้องเข้ามาฟังคำสอนผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ที่แสวงหาทางของพระเจ้าและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนพี่น้องและพี่น้องจะมีความเชื่อมากขึ้นมากขึ้น และพี่น้องจะดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะ ในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อสิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่ก็คือมีชีวิตอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับพี่น้องมีความเชื่อโรคภัยไข้เจ็บอยู่บนชีวิตของพี่น้องไม่ได้พี่น้องจะมีอายุยืนยาวและ พี่น้องจะประสบการณ์กับฤทธิเดชพระคุณและความแสนดีของพระเจ้าเพราะพี่น้องเอาคำสอนที่พี่น้องเรียนจากพระวจนะไปปฏิบัติขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันในคำสอนครับ สวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับดีใจที่พี่น้องมาฟังคำสอนนะครับขอพระเจ้าเมตตาคุยกับพี่น้องสอนพี่น้องและผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าและอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นวันนี้เราจะเรียนต่อเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับอยากเชิญพี่น้องไปฟังตอนแรกๆนะครับคิดว่ามีไปแล้วทั้งหมดประมาณเจ็ดตอนนะครับอยากให้พี่น้องไปเรียนตั้งแต่ตอนแรกๆฟังหลายๆเที่ยวนะครับจะได้เกิดความเข้าใจจะได้เกิดการสำแดงและเกิดความเชื่อให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราและสอนเราและพระองค์เป็นครูที่ดียอดเยี่ยมเป็นพระบิดาที่รักลูกของพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่อยากจะให้อาหารที่เป็นทุ่งหญ้าที่เขียวขจีแก่ลูกของพระองค์แก่ลูกแกะของพระองค์เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์และพระองค์สอนเราเจิมเราในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนวันนี้เราจะเรียนต่อว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นบุคคลที่บอกว่าเป็นบุคคลนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นมนุษย์ แต่พระองค์ไม่ใช่สิ่งของเหมือนกับโต๊ะเหมือนเก้าอี้พระองค์ไม่ได้เป็นแค่ นามธรรมเป็นแค่หลักการหรือเป็นแค่ energy เป็นแค่ แรงหรือเป็นพลังงานแต่พระองค์มีตัวตนแต่ว่าเป็นพระเจ้า พระองค์นั้นมีลักษณะความเป็นตัวตนหรือเป็นบุคคลมากมายถ้าพี่น้องได้ฟังตอนที่ผ่านๆมานั้นพี่น้องได้เรียนรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงมีสติปัญญาสูงสุดในโลกและจักรวาลและพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงสามารถมีการตัดสินใจได้พระองค์มีน้ำพระทัยของพระองค์ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและพระองค์สามารถสำแดงน้ำพระทัยให้แก่เราได้ และน้ำพระทัยนั้นก็จะตรงกับน้ำพระทัยของพระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงเป็นบุคคลผู้ทรงมีอารมณ์มีความรู้สึกพระองค์เป็นบุคคลพระองค์ไม่ใช่ทรัพย์ สิ่งของหรือวัตถุ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสามารถพูดกับจิตใจของมนุษย์ทุกคนให้เขารู้ว่าเขากำลังทำผิดบาปอยู่หรือเปล่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมเป็นคริสเตียนใหม่ๆผมทะเลาะกับภรรยาแล้วก็โกรธเขาแล้วก็ทำปฏิกิริยาไม่ดีเดินออกจากบ้านไป ผมได้ยินเลยนะครับพระวิญญาณบอกผมบอกว่าเจ้าจงกลับใจและกลับบ้านไปขอโทษภรรยาเห็นไหมครับพระวิญญาณพูดกับผมว่าผมทำบาป รู้สึกในใจรู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังตอบสนองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และผมก็เลยบอกว่าโอเคผมจะ ต้องกลับไปขอโทษไม่อยากทำบาปนั้นในหนังสือยอห์นบทที่สิบหกข้อแปดถึงสิบเอ็ดได้บอกเราบอกว่าเมื่อพระองค์นั้นเสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้โลกก็คือมนุษย์ทั้งหลายรู้ถึงความผิดบาปและถึงความชอบธรรมและถึงการพิพากษาเห็นไหมครับพี่น้องพระองค์เป็นบุคคลที่สามารถพูดกับจิตใจของมนุษย์ได้ว่าเราทำบาปหรือเราทำสิ่งที่ถูกต้อง พระองค์มาพูดในใจของมนุษย์ได้ดังนั้นเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้า ผ่านทางพระวิญญาณทำงานในจิตใจของครอบครัวของเราตัวเราเองหรือพี่น้องในคริสตจักรเขาจะได้ไม่ทำผิดบาปต่อพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น สามารถช่วยให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้เปิดม่านบังตาเอาม่านบังตาออกจากตาของเขา และเกิดความเข้าใจถึงแสงสว่างของ ข่าวประเสริฐที่พระเยซูมาทำอะไรให้แก่มนุษย์มนุษย์ในโลกนั้น ไม่ได้กลับใจมาเชื่อพระเจ้าเพราะตาก็ถูกปิดอยู่แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถสำแดงแสงสว่างเข้าไปในหัวใจเวลาท่านประกาศข่าวประเสริฐนั้นท่านควรที่จะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อพระองค์จะได้เปิดม่านบังตาของคนที่กำลังฟังเรื่องของพระเยซูอยู่อธิษฐานเผื่อญาติพี่น้องที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าสิครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในจิตใจของญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเราหรือคนที่เรารักให้เขาได้ บังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ที่ทำงานในใจ ของคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าให้มาเชื่อพระเยซูก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ท่านกับผมนะครับเราเป็นแค่ ปากของพระเจ้าที่พูดเรื่องข่าวประเสริฐพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงเป็นบุคคลที่สามารถ พูดกับจิตใจของผู้รับใช้ของพระองค์ว่าอย่าไปที่นั่น อย่าไปคบกับคนนั้นพระองค์สามารถห้ามเราให้ไปในทำให้ไม่ไปทำในสิ่งที่ผิด ไปในสถานที่ผิดที่จะเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียแรงงานอะไรต่างๆพระองค์หยุดเราได้ นะครับมีหลายครั้งในชีวิตพระเจ้าบอกผมเลยบอกว่า อย่าไปที่เมืองนั้น อย่าไปยุ่งกับที่นั่นหรืออย่าไปเทศนาที่นั่น พระเจ้าสั่งผมเลยบอกว่า นั่นไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะต้องไปให้คนอื่นเข้าไปเห็นไหมครับพระเจ้าหยุดเราได้พระเจ้ารักเราและพระเจ้ารู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรานี่เป็นเหตุผลนะครับที่ผมสอนคำสอนนี้เพื่อพี่น้องจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียนรู้ที่จะเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้น บุคคลในโลกและจักรวาลที่พี่น้องควรจะรู้จักดีที่สุด และสนิทสนมมากที่สุดคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวของท่านเมื่อท่านบังเกิดใหม่แล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าคำสอนนี้สำคัญมากสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานของประทานให้แก่คริสตจักรของพระองค์ก็คือ ความสามารถเกินธรรมชาติ ที่จะรับใช้พระเจ้าได้เช่นของประทานในการรักษาโรคของประทานในการ เทศนาสั่งสอนของประทานในการเป็นผู้นำของประทานในการให้ของประทานในการพูดจาหนุนใจของประทานในการ ใช้ถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา ถ้าท่านติดสนิทกับพระวิญญาณและให้พระองค์ทำงานผ่านชีวิตของท่านพระองค์ก็จะสำแดงของประทานเหล่านี้ผ่านชีวิตของท่าน ท่านยอมเป็นภาชนะให้พระองค์ สำแดงฤทธิเดชการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านชีวิตของท่านดีไหมครับผมอยาก ที่จะเป็นคนคนนั้นที่จริงแล้วผมบอกกับพระบิดาเสมอว่าผมอยากเป็นเหมือนพระเยซูในยุคนี้ผมอยากมีของประทานอย่างมากมายเหมือนพระเยซูตอนที่พระเยซูดำเนินชีวิตอยู่บนโลกพระองค์มีระดับของการเจิมหรือพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดผมคุยกับพระบิดาอยู่เสมอว่าขอประทานของประทานให้แก่ผมมากๆผมอ่านเรื่องของพระเยซูเข้าไปในธรรมศาลาและพระองค์วางมือหญิงคนหนึ่งในวันสะบาโตและหลังที่คดงออยู่คนลุกขึ้นมา เป็นตรงได้เลยผีมันออกจากร่างของคนนั้นแล้วผมก็คิดในใจอยากเป็นอย่างนี้บ้างจังเลยมีของประทานมากๆแค่วางมือคนที่หลังค่อมก็ลุกขึ้นมายืนได้ผมแสวงหาอยากได้รับของประทานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานผ่านชีวิตของผมโอ้อยากมีการเจิมมากขึ้นมีของประทานมากขึ้นทุกๆปีทุกๆเดือนจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเป็นพระพรกับคนมากมายพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถประทานชีวิตให้แก่ร่างกายที่ตายแล้วเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ชุบคนตายให้เป็นขึ้นมาร่างกายที่ตายอยู่ในดินหรืออยู่ในอุโมงค์หรืออยู่ในหลุมฝังศพจะ ขึ้นมามีร่างกายใหม่เป็นร่างกายทิพย์ร่างกายที่ไม่เปื่อยเน่าอีกต่อไปผู้ที่ชุบ ร่างกายที่ตายให้เป็นขึ้นมาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์และในทำนองเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละครับสามารถประทานชีวิตให้แก่ร่างกายของท่านตอนนี้ทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงหายป่วยไม่แก่เร็วไม่อ่อนแอไม่เจ็บเข่าไม่ปวดหลังตายังดีใสสะอาดความจำดีเห็นไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ยอดเยี่ยมจริงๆอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับใจทุกวันมีความเชื่อและดำเนินชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับอย่าต่อต้านเรื่องพระวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถฟังท่านได้ว่าท่านพูดอะไรกับพระองค์พูดอะไรกับพระบิดาและพระองค์สามารถพูดกับเราได้พระองค์สามารถพูดกับในใจของเราบางทีอาจจะเป็นแค่พยานอยู่ในใจส่วนใหญ่ผมได้ยินพยานอยู่ในใจผมไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าแต่หลายคนได้ยินเสียงในหูเลยนะครับเป็นเสียงจากพระเจ้าผมเองก็ไม่เคยได้ยินแต่ส่วนใหญ่พระเจ้าจะพูดกับเราในใจ เป็นคำพยานในใจของเราหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบบอกว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านั้นแก่เราทางพระวิญญาณของพระองค์ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นบุคคล พระองค์สามารถหยั่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์สามารถสืบสวนสอบสวนและค้นคว้าเข้าไปได้ว่า อะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่สามารถปกปิดพระวิญญาณได้ ผมหมายความว่านะครับ อย่างนี้นะครับพระองค์รู้หมดเลยนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรที่อยู่ในใจคนใจท่านใจผม ความคิดเป็นยังไงท่าทีเป็นยังไง การเงินจะเป็นไงการงานจะเป็นยังไงธุรกิจจะเป็นยังไงอะไรเกิดขึ้นที่นั่นถ้าไปแล้วจะไม่ปลอดภัยพระองค์ยังรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์สามารถสำแดงทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้ได้และยังไม่พอไม่ใช่สำแดงความจริงในโลกนี้แต่พระองค์สามารถสำแดง ความล้ำลึกของพระเจ้าของพระบิดาในสวรรค์ให้เราเข้าใจได้และจะมีความเข้าใจเกินธรรมชาติถึงสิ่งต่างๆของพระเจ้านี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมรักไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์และอยากจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากที่จะถูกไฟของพระเจ้าแตะอยู่เป็นประจำประจำผมอยากจะมีพระวิญญาณในตัวมากๆผมอยากที่จะไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อผมจะสามารถหยั่งรู้สิ่งต่างๆได้จำได้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว คนไข้ ถือไม้เท้าเข้ามาในคลินิกผมเดินไม่ได้เพราะว่าขาข้างซ้ายเจ็บปวดมาก และดู เอ็ม อาร์ ไอ หรือภาพเอ็กซเรย์ในคอมพิวเตอร์มันไม่มีอะไรผิดปกติที่จะสามารถอธิบายได้แต่ผมเชื่อว่าคนไข้คนนี้มีความผิดปกติในเส้นประสาทที่หลังและพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแม้ว่า เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์ นั้นไม่ได้บอกผม พระองค์บอกผมว่าจะต้องผ่าตัดอย่างไรชัดเจนไม่ใช่การผ่าตัดที่เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำแต่พิเศษที่จะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นพิเศษ ปรากฏว่าผมเชื่อฟังพระวิญญาณผมผ่าตัดเข้าไปตามคำสั่งของพระวิญญาณ ก็เลยพบถุงน้ำที่กดเส้นประสาทอยู่พอตัดถุงน้ำนั้นออกไปนะครับ ขาหายปวดเลยเขาเพิ่งมาหาผมเมื่อวานนี้ที่คลินิกน้ำตาไหลเป็นผู้ชายอเมริกันฝรั่งนะครับเขา ร้องไห้เขาบอกขอบคุณพระเจ้าของคุณหมอที่สำแดงให้คุณหมอหยั่งรู้ว่าจะต้องผ่าตัดอย่างไรเห็นไหมครับนี่เป็นเรื่องการหยั่งรู้ฝ่ายธรรมชาติในโลกที่จะสามารถทำให้เราทำงานได้สำเร็จเป็นสามีที่ดีเป็นภรรยาที่ดีเป็นคุณพ่อที่จะรู้ว่าจะพูดอะไรกับลูกลูกกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่หรือเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่จะสร้างงานของพระเจ้าสร้างอาณาจักรของพระเจ้าเราต้องการความรู้การหยั่งรู้ที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้สามารถเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างและสำแดงให้เราเห็นได้นี่แหละครับเห็นไหมสำคัญมากเลย นี่เป็นเหตุผลที่มารซาตานไม่อยากให้เรานั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ นี่เป็นเหตุผลที่มารซาตานต่อต้านเรื่องไฟของพระเจ้าต่อต้านเรื่องการเทล้นของพระวิญญาณการแตะโดยพระวิญญาณเพราะมันไม่อยากให้คนของพระเจ้ายังรู้สิ่งต่างๆและดำเนินชีวิตที่มีความสำเร็จ และเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกบอกว่าพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณเองทรงช่วยขอเพื่อเราด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือที่จะพูด พี่น้องครับชีวิตของเรานั้นควรจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเป็นประจำ เราอธิษฐานไม่ใช่แค่ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าแต่หลายครั้งเราอธิษฐานเพื่อสถานการณ์ต่างๆเพื่อคนที่เรารักเพื่อคริสตจักรเพื่อรัฐบาลเพื่อผู้นำประเทศเพื่อพี่น้องในโบสถ์เพื่อญาติพี่น้องเพื่องานของพระเจ้า แต่หลายครั้งเราไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานอะไรเราไม่ทราบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะอธิษฐานเจาะจงอย่างไรการอธิษฐานของเราควรจะเจาะจง แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทราบว่าอะไรมันเกิดขึ้นและอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับสถานการณ์นั้นที่จะขอพระบิดาอย่างเจาะจงว่าอะไรควรจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเวลาที่ผมอธิษฐานนะตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่มารู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมจะอธิษฐานแบบว่า ผมจะติดต่อกับพระวิญญาณและขอพระวิญญาณให้คำพูดในใจของผมว่าจะพูดว่าอย่างไรผมอาจจะไม่รู้ว่าจะพูดเป็นภาษาไทยอธิษฐานกับพระบิดาเป็นภาษาไทยอย่างไรแต่ผมก็อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆออกมา เวลาที่เราอธิษฐานด้วยการทรงนำของพระวิญญาณเช่นภาษาแปลกๆหรือสิ่งที่พระองค์ให้เราพูดเป็นภาษาไทยตามการทรงนำนั้นจะเป็นน้ำพระทัยของพระบิดาและแน่นอนคำอธิษฐานนั้นจะมีพลังมากเกิดผลมากเพราะเราอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระบิดาในสวรรค์ในนามพระเยซู ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากฟังคำสอนนี้แล้วอยากหนุนใจพี่น้องให้ อธิษฐาน ร่วมกับพระวิญญาณพึ่งพาพระวิญญาณที่จะทรงนำว่าท่านจะอธิษฐานเป็นภาษาไทยอย่างไรอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆและพระองค์จะทรงนำท่านและตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการอธิษฐานของท่านจะเกิดผลและมีพลังมากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทรงสำแดงสิ่งต่างๆพระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และพระองค์สามารถช่วยเราในการอธิษฐานพระองค์สามารถ นำเราในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกว่า แต่พระองค์ผู้ปลอบประโลมใจนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเราของเราก็คือของพระเยซูพระองค์นั้นจะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่าน เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มาทำงานในชีวิตของเรา พระองค์จะสำแดงให้เห็นว่าสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์กล่าวถึงหรือถูกเขียนไว้นั้นหมายความว่าอย่างไร ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะฟังคำเทศ หรือคำสอนควรจะฟังจากนักเทศที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ที่เทศนาด้วยพระวิญญาณไม่ใช่ด้วยหัวสมองไม่ใช่แค่ความคิดหรือความเฉลียวฉลาดหรือปริญญาบัตร ที่มาจากโรงเรียนแต่ว่าท่านฟังนักเทศที่ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนที่ติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เวลาที่ท่านอ่านพระคัมภีร์ท่านก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนท่านให้ให้เกิดความเข้าใจในข้อพระคัมภีร์เหล่านั้นอยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับ อย่าอ่านพระคัมภีร์ และก็พยายามเข้าใจพระคัมภีร์ด้วยความสามารถหรือความเฉลียวฉลาดของตัวเองแต่ให้พี่น้องอธิษฐานขอ พระเจ้าทรงใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนท่านให้เกิดการสำแดงไม่ใช่แค่ความรู้ในสมอง ไม่ใช่แค่เป็นข้อมูลในหัวของท่านแต่เป็นการสำแดงเข้าไปในวิญญาณของท่านให้เกิดความแปลปราบใจเกิดความเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนในใจของท่าน และสำแดงในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์พูดว่าอย่างไรนั้น มันจะเป็นเหมือนไฟที่มาจุดชนวนขึ้นมาในใจของท่าน เกิดความชัดเจนเกิดการกลับใจจากบาปเกิดการอัศจรรย์เกิดฤทธิเดช ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นช่วยให้ท่านนั้นมีความหิวกระหายที่อยากจะเรียนพระคัมภีร์ไม่ใช่เพื่อรู้ประวัติศาสตร์หรือข้อมูลแต่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับพี่น้องดังนั้นครูที่สอนพระคัมภีร์อยากหนุนใจว่าท่านต้องเป็นคนที่รักพระวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เต็มล้นอยู่เสมอๆรับพระวิญญาณอยู่เสมอ ศึกษาพระคัมภีร์โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าด้วยใช้กำลังของตัวเองหรือความเฉลียวฉลาดของตัวเองแล้วเมื่อท่านเทศและสอนให้ท่านติดต่อกับพระวิญญาณรู้ว่าทอมใจว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ครูที่แท้จริงครูที่แท้จริงคือพระวิญญาณที่อยู่บนตัวของข้าพเจ้าขอพระวิญญาณทอมใจขอวิญญาณเป็นครูสอนผ่านปากของท่านเจิมปากเจิมเสียงเจิมความคิดของท่านและขอพระวิญญาณสอนคนที่กำลังฟังไม่ใช่ท่านเป็นคนสอนแต่พระวิญญาณเป็นผู้สอนเขาเห็นไหมครับและท่านต้องคิดอย่างนี้เวลาผมยืนบนธรรมาสน์ปั๊บนะครับผมบอกให้ผมคิดอย่างนี้เลยครับผมตายไปแล้วผมไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกต่อไปตอนนี้พระวิญญาณของพระเยซูอยู่บนตัวผมขอพระวิญญาณเป็นผู้ทรงตรัสผ่านผมผมไม่มีแล้วคุณหมอวรุณนั้น เป็นศูนย์แต่พระองค์เป็นร้อยบนชีวิตของผมนี่ผมคิดแบบนี้ขอพระวิญญาณเจิมนะครับสำหรับผู้ที่ฟังก็เหมือนกันขณะฟังคำสอนไปอ่านพระคัมภีร์ไปก็ขอพระวิญญาณเป็นผู้สอนท่าน และสำแดงความจริงให้แก่ท่าน ท่านจะได้รู้ความจริงของสวรรค์และ เมื่อท่านรู้มากขึ้นกลับใจมากขึ้นดำเนินชีวิตที่ถูกต้องมากขึ้นท่านก็จะมีชัยชนะในโลกนะครับท่านก็จะตัดสินใจอะไรต่างๆอย่างถูกต้องท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมต่อพระเจ้าได้ อิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อเก้าบอกว่าวิญญาณของข้าพระองค์อยากได้พระองค์ในกลางคืนจิตใจภายในข้าพระองค์แสวงหาพระองค์อย่างร้อนรน เพราะเมื่อการพิพากษาของพระองค์อยู่ในแผ่นดินโลกชาวพิภพได้เรียนรู้ถึงความชอบธรรมเห็นไหมครับได้เรียนรู้ถึงความชอบธรรมพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูสอนพระคัมภีร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในจักรวาลนี้ ให้เรา มีจิตใจเหมือนกับที่อิสยาห์พูดดีไหมครับจิตใจหิวกระหายอยากเรียนรู้ มีจิตใจเปิดออกขอพระวิญญาณทำงานสำแดงความชอบธรรมสำแดงสิ่งที่ถูกต้องให้แก่เราอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เอาจริงเอาจังในการฟังคำสอนอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่ฟังเป็นนักศาสนา แต่ฟังและเรียนเพราะจิตใจหิวกระหายอยากเติบโตอยากเปลี่ยนแปลงอยากเป็นเหมือนพระเยซูอยากเกิดผลอยากถวายเกียรติแด่พระเจ้า ฟังคำสอนทุกชุดที่ผมทำทั้งชุดนะครับฟังหลายๆเที่ยวฟังเป็นชุดๆแล้วกลับมาฟังใหม่เอาจริงเอาจังพอคำสอนใหม่ออกมาก็ไปฟังทันทีอย่าเลือกแค่บางเรื่องที่ท่านชอบฟังทุกเรื่องเพราะอะไรรู้ไหมครับความจริงของพระเจ้ามันมาต่อกันหมด ท่านไม่ใช่รู้เรื่องเดียวแต่ท่านรู้เรื่องต่างๆหลายๆเรื่องมาต่อกันและเกิดผลในชีวิตของท่านในทุกด้านในการเป็น ผู้รับใช้ในการเป็นสามีภรรยาในการเป็นลูกจ้างหรือเจ้านายหรือการเป็นคนที่ทำงานในบริษัทหรือการเป็น ผู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นทุกอย่างท่านจะต้องรู้พระคัมภีร์ เหตุผลนี้เองผมถึงขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนผม ช่วยผมผลิตบทเรียนออกมาเขียนบทเรียนออกมาแล้วมาผลิตออกมา ใช้เวลาใช้เงินทองผลิตออกมาเพื่อให้พี่น้องได้รับความจริงจากพระเจ้า สรุปนะครับเดี๋ยวเราจะต่อครั้งหน้านะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงเป็นผู้ที่จะสอนท่านให้รู้ความจริงสำแดงความจริงจากสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงเป็นผู้ที่ช่วยท่านในการอธิษฐาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหยั่งรู้ทุกอย่างและสำแดงสิ่งต่างๆในโลกนี้เพื่อช่วยท่านและสำแดง ความลึกลับ และสิ่งสำคัญจากสวรรค์ให้แก่ท่าน ท่านจะได้เกิดความเข้าใจเป็นคนที่มีสติปัญญาเหมือนโยเซฟ ในพระคัมภีร์ เหมือนกับเปาโลเหมือนกับองค์พระเยซูนะครับเหมือนกับดาเนียลในพระคัมภีร์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานชีวิตให้แก่ท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยท่านในทุกด้าน ทรงนำท่านนะครับอยากหนุนใจให้ท่านเรียนรู้จากพระวิญญาณมากขึ้นเดินกับพระวิญญาณให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกเชื่อว่า คำสอนนี้จะเกิดเป็นจริงขึ้นในชีวิตของพี่น้องทุกคน ที่ยอมต่อพระองค์ทอมใจเข้าหาพระองค์ไม่เย่อหยิ่งจองหองขอพระเจ้าสอนพี่น้องที่จะดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเกิดผล และมีความเชื่อ ในการทำงานของพระวิญญาณ และเขาจะได้รับการเจิมการเต็มล้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆขอพระเจ้าเจิมเขาเทพระวิญญาณลงมาบนชีวิตของเขาให้เขาได้พบโบสถ์ที่มีไฟให้เขาได้อยู่ภายใต้ศิษยาภิบาลที่รักพระวิญญาณและรักพระคำของพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ช่วยนำพี่น้องด้วย และเทสิ่งดีลงมาในชีวิตของพี่น้อง สร้างชีวิตของพี่น้องให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าครับดีใจมากที่พี่น้องฟังจนจบนะครับขอบคุณมากครับรักพี่น้องนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคำสอนอื่นๆนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ฟังคำสอนจนจบผมมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะเจิมพี่น้องให้สูงขึ้นสูงขึ้นในทางของ พระเจ้า
Two or more gathered in your name, I lift to you
พี่น้องจะเป็นเหมือนนกอินทรีที่ดำเนินชีวิตในทางที่สูงและเกิดผลมีชัยชนะ
this new praise song.
มีการเจิมและในที่สุดพี่น้องจะทำ สิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำสำเร็จ
All the wrongs I have ever done have been washed away
และพระเจ้าจะอวยพรชีวิต ของพี่น้องอวยพรครอบครัวการงานการรับใช้ทุกอย่างนะครับ
by your only Son.
ตั้งมั่นในความเชื่อนะครับและเดินกับพระเยซู
Your tired,
ไปจนถึงวันสุดท้ายนะครับพบกันในคำสอนครั้งต่อไปครับ
you said, bring me your weak.
ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง